ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร นายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงาน ทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.กล่าวถึงสถานการณ์น้ำภาพรวมของประเทศวันนี้ภาพรวมภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งโดยช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชและนราธิวาสโดยได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคใต้เช่นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้ปรับแผนการระบายน้ำเขื่อนบางลางอยู่ที่ แปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเนื่องจากคาดถึงวันนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชตรังสตูลสงขลาพัทลุงยะลาปัตตานีและนราธิวาสแล้วในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคมจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างทั้งนี้ปัจจุบันด้านท้ายน้ำยังได้รับผลกระทบอยู่บริเวณตำบลปากาหารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและบ้านโคกยาร่วงตำบลลิปะสะโงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีและเขื่อนปัตตานีได้หน่วงน้ำเพื่อลดผลกระทบกับท้ายน้ำซึ่งคณะทำงานอำนวยการบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคใต้ได้กำชับให้กฟผ.พิจารณาการระบายน้ำจากเขื่อนบางลางให้รอบคอบเพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งนี้กอนช.ได้กำชับให้กรมชลประทานนำเครื่องผลักดันน้ำมาใช้เร่งระบายน้ำในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบพร้อมขอให้กฟผ.พิจารณาการระบายน้ำโดยให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนให้น้อยที่สุดโดยต้องคำนึงถึงความมั่นคงปลอดภัยของเขื่อนและขอให้ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบด้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสนับสนุนน้ำดื่มสะอาด สี่ร้อย ขวดมอบประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย สามสิบ ครัวเรือนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเร่งด่วน ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิดรู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใครกับข่าวท้องถิ่นประจำวันรับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร